สวัสดีครับพี่น้อง สุขุสุคนนะครับ พี่น้องอันเป็นที่ฮักของ พ่อใหญ่อ่อนอ่อนส้นเสียงพิณนะครับทักทายไปยังพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนนะครับ แล้วก็ มื้อนี้นะครับพ่อใหญ่อ่อนก็มา เฮ็ดคลิป อีกคลิปหนึ่ง นะครับ ติดตามน้องธิดาลาว ในการเดินทาง นะครับเมื่อคืนนี้เดินทางไปแล้วนะครับหลายคนก็สิพอสิฮู้เนาะ เดินทางไปเฮ็ดบทเพลงไปอัดเพลงไปอัดเสียง พี่น้องครับชีวิต คือการเดินทาง นะครับ เปรียบเหมือน สายน้ำลังเถื่อต้องไหลไปบ่กลับขึ้นมา คือชีวิตมันผ่านไปก็ผ่านไปคือสายน้ำ คือเข็มนาฬิกาครับหมุนไปก็ กลับมาแล้วก็หมุนไป ชีวิตของ การเดินทางของทีมงานครูศรีวิไล นะครับ ทุกคนที่ใช้ชีวิตเดินทางไปนำกัน บ่แม่นธรรมดานะครับใส่เวลาใส่ กำลังงานเดินทาง นะเข็มนาฬิกามันก็ยังเดิน บ่ฮู้จักเมื่อยแต่ว่าชีวิตคนเนี่ยมันมันก็เมื่อยล้าคือกันครับ เดินทางพูนนะครับตอนแรกลงไปทางทิศ ตะวันตก ต่อมากลบขึ้นมาทางทิศตะวันออก นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ กลับ มาบ้าน ก็นอนคืนเนาะนอนวันคืนได้ให้ยาได้แห้งก็ออกเดินทางอีกครับระหว่างเดินทางก็มันเดินทางซื่อๆนะครับฝึกเพลงไปนำ น้องธิดาลาวเนาะบางเทื่อก็เพลงใหม่เข้ามาที่เพิ่นว่าเนาะที่ได้ยินเพิ่นเว้าว่าดนตรีที่ อ่าเฮ็ด ส่วนหนึ่งเพลงสองสามเพลงหนึ่งแต่ว่าเพลงหนึ่งเข้ามาโดย อัศจรรย์เอิ้นให้ใส่คำนี้ซะเนาะอ่าบ่แม่นบังเอิญครับมันต้องมีการอัศจรรย์เกิดขึ้น มีแรงบันดาลใจหรือแรงดลใจบางอย่าง นะ เป็นว่าอาจารย์โน่เฮ็ดเพลงน้ำตาหล่นบนที่นอนว่าซั่นเป็นเพลงเอกของแม่ฮันนี่ครับซึ่ง ตอนแรกก็ว่าเตรียมเพลงอื่นมันก็บ่ทันแล้วแต่เพลงนี่ บังเอิญมันแล้วครับพี่น้อง แล้วแล้วเฮ็ดจังไดบาดนี้น้องธิดาลาวต้องฝึกครับ ฝึกให้ร้องไปนำทาง น้ำตาหล่นบนขอบเตียงเนี่ยนะครับ นะ โอ้โหนะครับสมัยยุคของ แม่ฮันนี่นี่ร้องนี่ปึ้มขึ้นมานี่บ่มีผู้ใดบ่บ่ฮู้จักเพลงนี้นะนั่นคือความดังความฮิตของเพลง น้ำตาหล่นบนขอบเตียงหรือน้ำตาหล่นบนที่นอนเนี่ยนะครับ นะ เป็นเพลงที่ คนกาฬสินธุ์ หรือชาวกาฬสินธุ์นี่ดังครับดังนำเด้ ดังนำแม่ฮันนี่เพราะว่าเพิ่นเป็นคนกาฬสินธุ์คนกำมะลาไสย นะผู้ใดเป็นคนกาฬสินธุ์ก็พ้อยดังไปนำครับว่ามีนักร้องศิลปินดัง พี่น้องครับตอนนี้ศิลปินน้อยชื่อว่าธิดาลาว ก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่จะดังอยู่ใน มหาสารคามนะครับ บ่แม่นสาวกาฬสินธุ์แต่เป็นสาวสารคาม นะครับเป็น สาวบ้านโนน ยานาง นะครับบ้านโพนยานาง นะครับทางฝั่งสปป.ลาวทางสะหวันนะเขต สองฝั่งนี่ก็จะได้ยินเสียงเพลงของแม่ฮันนี่กระหึ่มดังขึ้นมาอีกนะครับฟื้น เขาเอิ้นว่าฟื้นชีวิตของเพลงแม่ฮันนี่ขึ้นมาจากปลายปากกาของพ่อ ดาวบ้านดอนนะครับจำไว้เด้อครับพ่อใหญ่ดาวบ้านดอนเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ นะครับตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่ ขออวยพรให้พ่อมีสุขภาพแข็งแรงครับ และกับบทเพลงของพ่อขอให้ปังๆที่เคยปังมาก่อนที่เคยดังมาก่อนก็ขอให้ดังต่อไป ดังกับสาวน้อยธิดาลาวครับพี่น้อง ผู้มีสุ้มเสียงเป็นเอกลักษณ์ นะครับ เฮา เชื่อว่า น้ำเสียงใสๆเนี่ยเฮาทุกคนเข้าใจว่ามันเป็นเสียงใสๆคือเสียงแม่ฮันนี่ คือเสียงแต่ว่าบ่แม่นว่าคือกันเด้ครับแต่หมายความว่าล่องเสียงเขาเอิ้นใส่คำว่าล่องเสียง นะครับของน้องธิดาลาวเนี่ย มีแนวเสียงมีแนวลูกคอมันต่อไป อ่าสามารถที่จะเอื้อนไปได้กับแม่ฮันนี่ซึ่งเป็นเจ้าของบทเพลงเป็นแบบอย่างเป็นไอดอลเป็นเอิ้นว่าเป็นครู แม้เพิ่นบ่ได้อยู่ในโลกนี้แล้วแต่ความเป็นครู นะความเป็น ความดีของแม่ฮันนี่ที่เพิ่นเฮ็ดเอาไว้สร้างเอาไว้ ยังมีให้เฮาปรากฏเห็นยังมีภาพ ยังมี ศาลของเพิ่นที่เพิ่นตั้งไว้ทาง จังหวัดศรีสะเกษ ก่อนออกเดินทางจากเมืองอุบลไปก่อนจะเข้าศรีสะเกษเลยกันทราล่มไปจะเห็นศาลแม่ฮันนี่นะครับ แล้วก็ พี่น้องทางกาฬสินธุ์นะครับก็ แน่นอนนะครับผมเชื่อว่า แม่ฮันนี่จะมาเป็นกำลังใจให้ น้องธิดาลาว พ่อดาวบันดอนมาเป็นกำลังใจให้ ก็ขอฝากน้องธิดาลาวครับในการเข้าห้องอัดในครั้งนี้ นะครับผู้เฮ็ดดนตรีอาจารย์โน่โอ้ยสุดยอดครับนี่ขอชมเชย นะฮู้แต่ว่าเพิ่นเป็นคนไปจากทางจังหวัดอุบลราชธานีก็ดีใจนะครับเป็นคนบ้านเดียวกันกับพ่อใหญ่อ่อนแต่ว่าไปได้ ภรรยาอยู่ทาง อำเภอ ท่าอุเทนนะครับ จังหวัดนครพนมนะครับ คือกันกับพ่อภูศรีวิไลมาได้แต่งงานกับคนทางมหาสารคามก็เป็นคนสารคาม แต่ว่าบ้านเพิ่นอยู่พุ่นล่ะครับอำเภอศรีวิไล เท่าที่หู้ข่าวประวัตินะครับ แต่จังไดก็ดีนะครับมื้อนี้ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วไทย เอฟ ซี อันเป็นที่ฮักของน้องธิดาลาวสุขุสุคน ที่อยู่ฝั่งสปปลาวฝั่งประเทศไทยฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกาฝั่งใดก็ตามนะครับ ให้กำลังใจส่งกำลังใจไปหลายๆครับให้น้องธิดาลาวได้บันทึกเสียงอัดเสียงให้อย่าได้มีอีหยังขัดข้อง นะครับให้ราบรื่นพอครูศรีวิไลพี่น้องทีมงานเป็นกำลังใจพี่น้องทั่วไทยส่งกำลังใจไป ผมเชื่อว่ากำลังใจนี่สิจะเฮ็ดให้น้องสามารถที่จะร้องเพลงได้ดีที่สุดออกมาได้ดีที่สุด เวลาเฮาเพิ่นเรียบร้อยเพิ่น เปิดเพลงหรือว่าเพิ่นอ่าออก เพลงออกมานะครับ ปล่อยเพลงนี่ เฮาสิได้มีความสุขครับเฮาสิได้ ฟังเสียงเพลงม่วนซื่นจากน้องธิดาลาว ขอให้เฮาตั้งจิตตั้งใจครับสุขุสุคนนะครับ ตั้งจิตตั้งใจครับ ในการเชียร์ในการให้กำลังใจนะครับส่งกำลังใจนะครับกระท่อมชมจันทร์ป้าเปียกลุงอ่อนจันทร์เนี่ยก็เชียร์เต็มที่ครับพี่น้อง พี่น้องท่านใดผ่านเข้ามาเห็นคลิปก็ดีเห็นสิ่งที่เว้าก็เข้ามาให้กำลังใจกันครับพี่น้องสู่ไปนำกันครับด้วยความฮักความแพงความห่วงใยดูแลสุขภาพเด้อน้องธิดาลาวทีมงานครูศรีวิไลนะครับ เพราะว่าต้องเดินทางต่อหลังจากอัดเสียงบันทึกเสียงแล้วเดินทางต่อไปทางภาคกลางไปทาง พิจิตรพิษณุโลกแล้วก็ย้อนกลับมา ทางเมืองอุบลอีกครับพี่น้องได้ยินว่าจะมาถ่ายละครถ่าย เอ็ม วี ก็ขอให้สำเร็จทุกประการนะครับสำหรับ น้องธิดาลาวนะครับ เท่าที่ผมเบิ่งแล้วสดชื่นครับบ่มีเหือมีแห้งนะครับเพิ่นก็คือชีวิตของเพิ่นอยู่นะครับ มีการเว้ามีการ อ่าเว้ากับผู้นั้นผู้นี้นะครับฟ้อนรำทำเพลงของเพิ่นไปเพื่อผ่อนคลายเพื่อการอัดเสียงมันสิบ่ได้เครียดนะครับ คงจะเป็นวิธีการหนึ่งของน้อง นะครับ ที่เพิ่นมีความตั้งจิตตั้งใจอยากให้บทเพลงนี้ออกมาดี เพิ่นก็ต้องเตรียมตัวเตรียมอารมณ์นะครับ เตรียมเอิ้นว่า สิ่งที่จะต้องนำไปบันทึกนะครับ ให้มันออกมาเป็นอารมณ์ที่ดีบ่ได้ฝืนเป็นธรรมชาตินะครับ ดังนั้นพ่อใหญ่อ่อนอ่อนซ่อนสิงพินขอเป็นกำลังใจให้น้องธิดาลาวให้ประสบผลสำเร็จ สำหรับ คลิปนี้ก็ ขอเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับพ้อกันในคลิปต่อๆไป ติดตามต่อไป สวัสดีครับ